ตัวหน่อย
สวัสดีครับผมน้ำเต้าทอง เอ็มเจไฟไฟมวยไทยยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ ยี่สิบกว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ็มเจไฟไฟครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
ภูเก็ตครับ
อยู่ที่ภูเก็ตที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ก็มี ลงขุนพงษ์แล้วก็เพื่อนๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับครบเครื่องครับ
อ่ะ วันนี้จะต้องมาเจอแบ็คกันนะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
เคยต่อยครับ
กี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นเป็นไง
ครับ ชนะน็อกยกหนึ่งครับ
เคยชนะเข้ามาด้วยนานยังประมาณ สอง
ประมาณสามเดือนสามเดือนได้ครับ
สามเดือนแล้วแล้วเขามวยสไตล์อะไร
เขาก็ ที่ดูในคลิปก็ครบเครื่องเหมือนกันครับ
อ่าวันนี้มาเจอใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะเขาได้อีกไหม
ได้
วันนั้นเป็นน็อกเขาด้วยอะไร
เตะแขนครับ
เขาเตะแขนแต่วันนี้เขาคงจะสมบูรณ์นะ
ครับ
คงไม่ให้เตะเจ็บบ่อยๆแล้วนะ
ครับ
<laughs> วันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
วันนั้นต่อยกันร้อยสามครับ
ร้อยสามวันนี้เราต่อยได้ร้อยปอนด์
ครับตอน
ต่อเขาต่อสองปอนด์เลย
ครับ
ไหวไหม
ไหว
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
อย่างร้อยปอนด์นี่ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมา น่าจะขาดครับ
มาขาดเลยมาสบายๆเนาะล่าสุดต่อยใครมา
ครับมา ต่อยกับใต้พยัคฆ์ครับ
ที่
ที่นี่แหละครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
ออกมาเป็นคะแนนเนาะเอาเวทเท่าไหร่
สี่สี่ครับ
อืมวันนี้เวทเราร้อยปอนด์ใช่ไหมคิดว่าวันนี้เอาชนะพร้อมแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณสามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะพร้อมมาแจ้งเกิดนะ
ครับ ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ